ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
นางสิริรักษ์บุษบงชาวบ้านตำบลบึงคำพร้อยอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ได้ร้องเรียนไปยังอบต.บึงคำพร้อยเนื่องจากได้รับผลกระทบจากโรงงานสกัดน้ำมันของซากสัตว์ที่ส่งกลิ่นเหม็น โดยหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนทางอบต.บึงคำพร้อยได้ส่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลำลูกกาเข้าไปตรวจสอบ ที่โรงงานชื่อบริษัทมาดูนูทริชั่นจำกัดในตำบลบึงคำพร้อยประกอบกิจการโดยใช้เครื่องจักรและใช้คนงานจำนวนสามคนขออนุญาตเกี่ยวกับโรงงานการสกัดน้ำมันจากพืชหรือสัตว์ ซึ่งจากการตรวจสอบพบซากสัตว์จำนวนมากกำลังขนถ่ายเข้าห้องเย็นส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งส่วนภายในโรงงานมีถังไขมันที่สกัดแล้วเตรียมส่งไปยังโรงงานอาหารสัตว์ที่จังหวัดนครปฐม เบื้องต้นได้สั่งให้โรงงานแห่งนี้หยุดดำเนินการเพื่อปรับปรุงชั่วคราว ด้านนางสิริรักษ์บุษบงกล่าวว่าเนื่องจากปลายปีที่ผ่านมามีการปรับปรุงโกดังแห่งนี้เป็นโรงงานจนได้รับผลกระทบจากกลิ่นเหม็นตลอดทั้งวันจึงได้ร้องเรียนผ่านกรมอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีก็ได้รับคำชี้แจงว่ากำลังการผลิตของโรงงานแห่งนี้ไม่ถึงโดยแนะนำให้ไปร้องต่อที่อบต.บึงคำพร้อยแต่ก็ยังคงได้รับผลกระทบอยู่
อ๋อกลิ่นเหม็นก็น่าจะเป็นประมาณต้นต้นปีอะครับที่เขาเริ่มมาทำโกดังเนี้ยครับก็เริ่มมีกลิ่นเหม็นเข้ามาเป็นระลอกระลอกก็คือทั้งวันนะครับก็เลยทางเราก็เลยไปโทรไปร้องทางกรมอุตสาหกรรมกรมอุตสาหกรรมก็เลยตีเรื่องกลับมาว่ากำลังผลิตอะครับมันไม่ถึงก็เลยให้ไปร้องต่อที่อบต.ทางเราก็เลยไปร้องร้องทางอบต.แล้วก็อบต.ก็เลยมีเรื่องตีกลับกลับมาว่ามีการให้ปรับปรุงแก้ไขแล้วนะครับแล้วก็ก็มีก็คือ มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับก็เลยมาวันนี้ก็เลยมีเหตุการณ์ประมาณนี้แหละครับ ก็คือทางเราก็ร้องอบต.ไปแล้วนะครับทางอบต.ก็ action ได้ดีครับ
กลิ่นเหม็นรุนแรงนี่ประมาณช่วงเวลา มีช่วงเวลาไหมครับหรือว่าเหม็นทั้งวันแบบที่รุนแรงเลย
ถ้าเป็นช่วงแรกๆก็ทั้งวันครับก็ทั้งวันก็จะมีกลิ่นมาตามลมทั้งวัน
เป็นกลิ่นแบบไหนครับลักษณะ
เป็นกลิ่นแบบกลิ่นเน่าอะครับกลิ่นซากสัตว์ประมาณนี้แหละครับ
อืมแล้วกระทบกับเรามากเลยไหมครับ
กระทบครับเพราะว่าของเราครับจะมีทีมงานทำในคลังและคือลมอะครับมันพัดมาแล้วมันเข้าไปอยู่ในคลังมันก็เลยทำให้เหม็นทั้งวันทำงานไม่ได้เลยครับกระทบมาก
ที่สนามกีฬาตำบลบ่อแสน อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา ได้มีการจัดงานแข่งขันทักษะทางศาสนาอิสลาม ต้อนรับเดือนรอมฎอน คริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ก่อนพิธีเปิดฮัจญะดาวดวงใจปาลาเล นายกสมาคมสมาพันธ์สตรีมุสลิมประเทศไทย ที่ปรึกษาเลขาธิการกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ฮัจญะซาเราะยิ่งกุลเชา นายกสมาคมสตรีมุสลิม สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ รองนายกสมาคมสมาพันธ์สตรีมุสลิมประเทศไทย ที่ปรึกษาเลขาธิการกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย และผู้นำทางศาสนา นำสมาชิกสมาคมสตรี มุสลิม มุสลิมะ จังหวัดพังงา ร่วมกันกล่าวถวายพระพร พร้อมกับขอดุอาถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายสมพรโบบทอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแสน นายบำรุงปิยนามวานิช อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา ผู้นำทางศาสนา นักวิชาการทางศาสนา เด็ก เยาวชนและประชาชน ทั้งในพื้นที่และจังหวัดข้างเคียง เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก พร้อมกับได้มีการมอบเกียรติบัตรให้กับสตรีมุสลิม ที่มีผลงานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการแข่งขันทักษะทางศาสนาอิสลามจัดขึ้นเป็นเวลา สาม วัน
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ห้องประชุมพุทธรักษาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ ดอกเตอร์ธีระเก่งเขตกร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพบุคลากร เอ็ม ซี เอ ที ที ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตำรวจทั้ง สิบห้า อำเภอและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ รวมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน แบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติเรื่องการซ้อมแผนตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินและสาธารณภัย โดยทีมโรงพยาบาลจิตเวชนครสวรรค์ราชนครินทร์ โดยสมมติเหตุการณ์ต่างๆ อาทิ สถานการณ์พลุระเบิด พายุถล่มโรงเรียนพัง สถานการณ์จับตัวประกัน กราดยิง และกระโดดสะพาน เพื่อให้บุคลากรสาธารณสุข มีการพัฒนาตนเองในแนวปฏิบัติ องค์ความรู้ในการช่วยเหลือด้านสุขภาพจิตในภาวะวิกฤต และการบูรณาการทำงานกับทีมสาธารณภัยด้านการแพทย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดูแลเยียวยาจิตใจประชาชน ที่ประสบภาวะวิกฤต ให้สามารถเข้าถึงบริการสุขภาพจิตได้ง่าย และพัฒนาทีม เอ็ม ซี เอ ที ที โดยเน้นการพัฒนาสมรรถนะ ความรู้ทักษะในการปฏิบัติงาน รวมถึงความรู้เรื่องระบบบัญชาการเหตุการณ์ต่างๆ และเพื่อพัฒนาบุคลากรในการช่วยเหลือ และเยียวยาทางด้านจิตใจทันทีหลังเหตุการณ์อย่างถูกต้อง ตามหลักวิชาการสุขภาพจิต ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการมีปัญหาสุขภาพจิตเรื้อรัง และสุขภาพจิตจากยาเสพติด หรือการเจ็บป่วยทางจิตเวชลงได้ พันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร เปิดเผยว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรได้ร่วมกับกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผล มะม่วง มะยงชิด ส้มโอ ขนุน กล้วย และพืชผัก ข้าวสารเกษตรอินทรีย์ ร่วมกันจัดงานมหกรรมของดีเมืองพิจิตรขึ้น ในช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มีนาคมนี้ ณ สนามกีฬากลางจังหวัดพิจิตร เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และช่วยประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมการขยายผลผลิตผลไม้ และผลผลิตทางด้านการเกษตร ให้ผู้บริโภคได้พบ ซื้อสินค้าเกษตรจากเกษตรกรโดยตรง รวมถึงการจัดประกวดผลผลิตต่างๆ เพื่อเป็นการกระตุ้นการพัฒนาคุณภาพของสินค้าเกษตรของจังหวัดพิจิตร ด้านนายสายันบุญยิ่งแกนนำเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงมะยงชิด บ้านวังทับไซ ตำบลวังทับไซ อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตร กล่าวว่าในพื้นที่ของอำเภอสากเหล็กและพื้นที่ข้างเคียง มีเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงมะยงชิด รวมแล้วกว่า สองหมื่น ไร่ ซึ่งปีนี้ผลผลิตโดยรวมลดลงกว่าปีที่ผ่านมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เกิดจากราคาที่ไม่จูงใจ ทำให้ไม่กล้าลงทุนใส่ปุ๋ย หรือใช้ฮอร์โมนเพื่อเร่งต้น เร่งดอก เร่งผล เกษตรกรส่วนใหญ่จะลงทุนแค่หนึ่งในสาม หรือเพียงครึ่งหนึ่งของพื้นที่ที่ปลูก ทำให้ในปีนี้ผลผลิตลดลง อีกทั้งราคาส่งออกไม่ขยับสูงขึ้น ตลาดส่งออกยังคงมีแต่ลูกค้ารายเดิม และได้ราคาเดิม เพราะผลผลิตส่งออกมีกฎกติกามากมายในด้านคุณภาพการผลิต ที่จะต้องมี จี เอ พี และด้านการเกษตรปลอดภัย สำหรับมะม่วงทุกสายพันธุ์ของพิจิตรในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนมีนาคม ผลผลิตจะออกมาพร้อมๆกัน โดยเกษตรกรชาวจังหวัดพิจิตรผู้ปลูกไม้ผลนับร้อยคนรวมตัวกันในช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มีนาคม เพื่อนำสินค้าไปจำหน่ายในงานมหกรรมของดีเมืองพิจิตรที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรจัดขึ้น ด้านนายธรรมนูญแจ่มศรีเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพิจิตรได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหาของเกษตรกร โดยได้เปิดเผยว่าไม้ผลของเกษตรกรบ้านวังทับไทรกระทรวงเกษตรมีนโยบายสนับสนุนในทุกด้าน ส่วนด้านการตลาดได้เชื่อมต่อตลาดต่างประเทศโดยผ่านทางทูตเกษตรแต่ในช่วงนี้ผลผลิตออกมาพร้อมกันจึงอยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยให้ช่วยกันหันมาบริโภคมะม่วงของจังหวัดพิจิตรซึ่งยืนยันได้ว่าเป็นของดีมีคุณภาพอย่างแน่นอน
จังหวัดพิจิตรของเรานะครับในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรของเรานะครับซึ่งเป็นแม่งานหลักในการจัดงานเทศกาลของดีเมืองพิจิตรสนามกีฬากลางจังหวัดนะครับหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรขอเชิญชวนนะครับใครที่อยากทานผลไม้คุณภาพดีๆนะครับจากสวนพี่น้องเกษตรกรตรงสู่ผู้บริโภคเลยนะครับ
ที่บ้านเลขที่ หกสิบแปดทับสามสิบห้า ตำบลลาดยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ได้เชิญอาจารย์วิทูลชัยราโพ มาทำพิธีตั้งศาลพระภูมิภายในพื้นที่บ้าน จากการเปิดเผยของนายอัมพลจับสอนทิพย์เจ้าของบ้าน บอกว่าตนเองได้ย้ายเข้ามาอยู่ประมาณสองเดือน และตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่รู้สึกอึดอัด ร้อนไปทั้งตัว จึงได้ปรึกษาอาจารย์วิทูลชัยราโพ ซึ่งเคยเรียนวิชามาจากหลวงพ่อจ้อย และคนในพื้นที่อำเภอลาดยาวต่างนับถือ โดยอาจารย์บอกว่าจะต้องตั้งศาลพระภูมิ เนื่องจากพื้นที่บ้านเป็นลักษณะชายธงและเป็นมุมแหลม และประกอบกับพื้นที่โดยรอบมีของแรงอยู่บริเวณต้นสะเดาใหญ่ จึงแนะนำให้ตั้งศาลพระภูมิ เพื่อให้มีเจ้าที่เจ้าทางมาช่วยปกปักรักษา จะทำให้บ้านร่มเย็นน่าอยู่อาศัย ซึ่งหลังจากตั้งศาลพระภูมิเสร็จก็ได้ขอแบงค์จากเจ้าของบ้าน เพื่อให้เจ้าของบ้านได้นำตัวเลขจากแบงค์ไปเสี่ยงโชค
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืม ที่มา